เมื่อแฟนดันมาขาเจ็บก่อนขึ้นเขาคิชฌกูฏ
ศิลปินจะมา
ขึ้นธรรมดากับเขาไม่เป็นใช่ไหม
รวมกันได้ทั้ง4-5ท่านนะ
ไม่เป็นต้องขึ้นแบบพิเศษ
ก็ถ้ามันเดินขึ้นไม่ไหว ก็ให้เขาแบกขึ้นไปเลยสิครับ
เกลียดเมียว่ะ
ค่าบริการการนั่งเสลี่ยงเริ่มต้นคนละ 800 บาท แต่แฟนผมดันน้ำหนักเกินก็เลยโดนไป 1,200 พอมาถึงตรงนี้พี่เขาก็จะจอดพักให้เราได้ไหว้พระทำบุญกันบ้าง ก่อนที่จะพาเราเดินไปในจุดต่อไป ในระหว่างทางเดินก็จะมีสายตาของคนที่มองมาด้วยความอิจฉาบ้าง เหมือนนางจะเขินนะ แต่ก็ไม่ แล้วดูพี่เขาเดินกันตัวปลิวชิวๆ เหมือนกับว่ามันไม่สูงอะไรเลย หันกลับมาอีกที พี่เขาก็เดินขึ้นไปถึงด้านบนเรียบร้อยแล้ว พวกพี่เขามีน่องเลเวล 99 กันแน่เลย เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลยเหรอ
เพราะใช้เงินแก้ปัญหา
ฤาษีปริยโกปู่ฤาษีพรหมเมธปู่ฤาษีพรหมา
อร่อยไหมคะ
วันนี้กินอะไรก็อร่อย
หิน ทรายทางนี้เลยครับถุงสีชมพู เนี่ยเลี้ยวมาตรงนี้
ไม่เหนื่อยใช่ไหมขึ้นผาแดงได้ต่อ
นะครับ
ว่าพร้อมกันโลก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ